เมนูที่แม่อ้อยจะจัดนะคะก็คือ ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำตัวข้าวเหนียวปิ้ง เรามาทำไส้กันก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีนี่นะคะกะทินะคะแม่อ้อยตั้งไฟไว้แล้วค่ะครึ่งกิโลค่ะ แล้วแม่อ้อยก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลนี่คือสี่ร้อยกรัมนะคะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชานะคะ คนๆให้ละลายก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเผือกนะคะแม่อ้อยทำกิโลครึ่งนะคะ เผือกนี่คือเวลาที่เราจะทำอะค่ะนำไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็มาปอกเปลือกออก แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นนะคะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็ เอาออกจากซึ้งนะคะ แล้วก็นำมาบี้ตอนที่เขายังร้อนๆอยู่นะคะ เขาถึงจะละเอียดแบบนี้นะคะ กวนจนเขาแห้งนะคะ ร่อนจากกระทะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ แม่อ้อยขอกวนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มงวดเข้ามาแล้วค่ะ อย่าวางมือนะคะ ช่วงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวแม่อ้อยขอกวนต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อค่ะ ตอนนี้เผือกเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เขาร่อนแล้วค่ะตอนนี้ ให้ดูแบบนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ย คือเขาจะไม่ติดพายแล้วค่ะ นี่นะคะ เนี่ย เขาจะไม่ติดตัวพายแล้วค่ะ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ ทีนี้ หลังจากที่เราเตรียมตัวนี้เสร็จนะคะ เราก็จะไปเตรียมในส่วนของข้าวเหนียวกันนะคะ ข้าวเหนียวเราใกล้จะสุกแล้วนะคะ ทีนี้แม่อ้อยก็จะมาทำตัว น้ำมูลข้าวกันนะคะ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการทำเตรียมน้ำสำหรับมูลข้าวนะคะ แม่อ้อยใช้กะทิ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็น้ำตาล สี่ร้อย กรัมนะคะ เทลงไปเลยค่ะ คนให้ละลายค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนกะทิให้ร้อนนะคะ จะไม่ตั้งจนเดือดนะคะ จนแตกมันนะคะ ความหวานนี้ปรับรสได้นะคะ แต่สูตรของแม่อ้อยนะคะ ทำสูตรนี้มันจะมันจะพอดีค่ะ ถ้าใครชอบหวานก็อาจจะเติมได้อีกนะคะ ตอนนี้ก็ละลายหมดแล้วค่ะ เราเอาแค่ร้อนนะคะ จะไม่ตั้งให้เดือดนะคะ โอเค เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยขอนำข้าวเหนียวมามูนเลยนะคะ นี่นะคะข้าวเหนียวที่เรานึ่งเสร็จนะคะแม่อ้อยก็ นำกะทิที่เรา เตรียมไว้อะค่ะน้ำสำหรับมูลนะคะมาเทใส่กับข้าวเหนียวนะคะที่นึ่งมาร้อนๆนะคะอันนี้แม่อ้อยใช้หวดนึ่งนะคะ วิธีทำข้าวเหนียวนะคะเราต้องนำข้าวเหนียวไปแช่น้ำก่อนนะคะประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะหรือจะแช่ค้างคืนไว้ก็ได้ค่ะ เสร็จนะคะ นำไปนึ่งนะคะแม่อ้อยใช้เวลานึ่งประมาณสามสิบนาทีค่ะแม่อ้อยนึ่งเตาถ่านค่ะเสร็จแล้วเราก็นำน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นน้ำสำหรับมูลนะคะมาเทใส่ค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะปิดฝาไว้นะคะพักเขาไว้ก่อนนะคะ ให้เม็ดเขาแบบซึมซับน้ำ กะทินะคะ ข้าวเหนียวเราจะได้สวยๆนะคะ แม่อ้อยปิดฝาไว้ก่อนค่ะ ทีนี้เราก็จะไปเตรียมในส่วนของใบตองกันนะคะ นี่นะคะหลังจากที่แม่อ้อยพักข้าวเหนียวไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ ทีนี้แม่อ้อยก็จะคนส่วนข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มห่อกันค่ะ นี่นะคะทุกอย่างแม่อ้อยก็เตรียมเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำสองไส้นะคะข้าวเหนียวปิ้งนะคะตัวนี้จะเป็น ข้าวที่เรามูนไว้นะคะส่วนตัวนี้จะเป็นเผือกกวนค่ะส่วนตัวนี้จะเป็นกล้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบตองค่ะใบตองแม่อ้อยใช้สองขนาดนะคะนี่นะคะเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนไม้กลัดนะคะแม่อ้อยใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกไปเอาทางมะพร้าวไม่ได้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มห่อกันเลยนะคะใบตองนะคะจะสองขนาดนะคะตัวนี้ด้านนอกนะคะ เจียนใบตองแบบนี้นะคะให้เขามนๆนะคะ ส่วนถ้าเราทำสองไส้ค่ะเราต้องทำสัญลักษณ์ไว้นะคะว่า ไส้เผือกหนึ่งไม้กลัด ไส้กล้วยสองไม้กลัดนะคะ เผือกเนี่ยหอมมากเลยค่ะ นี่นะคะประมาณนี้ ข้าวเหนียวปิดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จัดระเบียบนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็พับเข้าหากันนะคะ นี่นะคะ จับแบบนี้ค่ะแล้วก็พับนะคะ พับ แล้วก็ใช้มือดันค่ะ นิ้วชี้สองอันเลยนะคะ แล้วก็ กลับเอาไม้กัด ไม้จิ้มฟันนี้แหละค่ะ กลัดนะคะ หักครึ่งค่ะเพราะเขาจะยาวไป เสร็จเหมือนเดิมค่ะนี่นะคะ เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็กลับ ใช้ไม้นี่กลัดค่ะ เนี่ยเท่านี้เองค่ะ นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอทำให้เสร็จนะคะ ส่วนไส้กล้วยก็จะเหมือนกันนะคะ เราก็จะทำสัญลักษณ์ไว้ค่ะ ระหว่างไส้กล้วยกับไส้เผือกนะคะ การห่อก็ห่อเหมือนกันค่ะ อาจจะเพิ่มไม้กลัดอีกอันนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ นี่นะคะแม่อ้อยห่อได้ชุดหนึ่งแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะนำไปย่างกันก่อนนะคะแม่อ้อยย่างเตาถ่านค่ะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะย่างทิ้งไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราค่อยมาเปิดดูเป็นระยะนะคะ นี่นะคะ เตาแรกของเราก็ใกล้จะสุกแล้วค่ะ ถ่านก็กำลังร้อนเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะคะแม่อ้อยขออบต่ออีกห้านาทีนะคะ แล้วก็จะเอาขึ้นพักไว้ให้เย็นแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันค่ะ ตอนนี้แม่อ้อยขอปิดไว้ก่อนค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับข้าวเหนียวปิ้งนะคะ แม่อ้อยจะทำสองไส้นะคะ ตัวนี้จะเป็นไส้เผือกค่ะ ส่วนตัวนี้ที่มีไม้กลัดตรงกลางจะเป็นไส้กล้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูสักหนึ่งไส้นะคะ อันนี้จะเป็นไส้เผือกนะคะ หอมหอมแม่อ้อยจะชิมนะคะ ห่อนี้นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะกินให้หมดนะคะ สูตรที่แม่อ้อยทำนะคะ แม่อ้อยกล้ารับประกันความอร่อยนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ